สวัสดีครับ พวกเราครับในช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ทำกับข้าวเช่นเดิมครับ
เช่นเดิมครับ วันนี้เมนูอะไรครับ
ถามคุณแม่ครับ
เอา
ไม่รู้เมนู
มาดูอะครับ
โอ้ มีแต่น้ำร้อนเดือด มีเมนูอะไรบ้างคะคุณแม่
มีเมนูต้มปลาค่ะสวัสดีค่ะ
ต้มปลานะคะ
เราก็จะใส่พริกแกงนะคะเอาแบบจัดจ้านเนอะใส่ขมิ้นแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะ
พี่แพนตำอะไรนะตำพริกแกงให้นะคะทีนี้ แล้วก็ โอ้ ไม่รู้เบอร์จัง ผงนัว หมูไม่ชอบใช่ไหมครับ
อยากกินตำพริกครับ
หืม โอ้กำลังถ่ายคลิปของเองนะคะ เอาปลาใส่หมูปลาใส่แล้วน้ำเดือดแล้ว
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
นู่นเลยทางนู้นเลย
ค่อยๆหย่อนเด้อ
ช่วยทำเมนูนะคะตอนนี้ ค่อยเบาๆวางเบาๆ เออ วางลง ไปล้างเลยอันนั้นเอาไปล้าง เดี๋ยวรอดูสีสันนะคะเดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนสักครู่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูสีสันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่หลังจากที่น้ำเดือดแล้วโอ้ สีเหลืองนะคะนี่ นี่เหลืองๆนี่คือเราใส่ขมิ้นนะคะเดี๋ยวยังไม่คนก่อนเพราะว่าเพิ่งใส่ปลา ให้ปลาสุกก่อนนะคะ แล้วหมูก็เร็วๆหมูไปทำอะไร เอ้า อันนี้คุณแม่ปรุงแล้วนะคะใส่นี่แล้วเหลือนี่ค่ะ เด็ดใบแมงลักเร็วๆ เอา ผู้ช่วยของเรานะครับ กินเก่งก็ต้องช่วยทำงานด้วยนะคะ เราใส่อะไรบ้างครับ เราจะใส่ใบแมงลักนะคะ ใส่เยอะๆเลยเป็นผัก ใช่ไหม
ผักเหลือไม้
แล้วก็จะใส่นี่ค่ะ ขาดไม่ได้บ้านเราถ้าต้มปลานะก็จะใส่ผักขะแยงเขาเรียกว่าผักขะแยง
หอมครับอัน หอมครับนี่ หอมมากครับ
หอมมาก ใส่กับต้มปลา อ่ะเด็ดเร็ว รีบเด็ดนะคะ เมนูนี้ของครอบครัว อะไร
ตัวกลม
ครอบครัวตัวกลมนะคะ เมนูต้มปลานะคะ ของเราจะเน้น กินปลากับกินอะไร
ผัก
กินผักนะคะ เด็กๆก็มาช่วยกัน ช่วยทำกับข้าวนะคะ พี่เพนก็ ตำน้ำพริกให้แล้วใช่ไหมตำพริกแกงให้นะคะ หมูแบนก็มาช่วยเด็ดผัก แม่เป็น ฝ่ายอะไรหมู ฝ่ายปรุงใช่ไหม อ่ะนี่ปลาน่าจะ สุกแล้วนะคะพอเดือดสักพักแล้ว
แม่เสร็จแล้ว เอาหมดนี่เลยเหรอ
แล้วแต่
นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะหั่นผักกระแยงใส่ ทำดีๆอ่ะเดี๋ยวก่อน อ๋ออย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะเล่นละเล่นละ
ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังหั่น ผักกระชายอยู่นะครับ
ฮะ
ฮะ ผักอะไรครับ
ผักอะไร เอาผักกระชายมีที่ไหน ผักกระแยง
ผักกระแยง
แล้วแม่จะใส่
จัง
มะเขือเทศลงไปด้วย
ดูครับ สีสันน่ากินมากครับ
มะเขือเทศลงไปด้วยเราใส่มะขามเปียกไปแล้วนะคะ
ไอ้คาเฟ่เราได้เหรอ
ฮะ เป๋าห้อยอยู่นู่นเลย ให้ก็ว่างานเนาะ
สีสันน่ากินมากครับเหลืองเตอะเลยครับ
เหลืองเตอะเลย นะครับชิมก่อนนะคะ
หมูชิมด้วย
ว่า
ชิมดูหน่อย
โอเคครับ
เดี๋ยวหมู
แต่ถ้าใครที่
จะลองชิมดู
ชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็คือ บีบมะนาวใส่ไปนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบจัดจ้านนะคะ อ่ะชิม โอ้ลวกปากโอ้
อร่อยแล้วครับ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวแล้วครับ
พอดีแล้วเนาะถ้าชอบเปรี้ยวก็คือ ค่อยบีบมะนาวใส่เอานะคะ
อร่อยแล้วครับ
อร่อยใช่ไหม
ครับ
โอเค ไปเอาผักมาใส่ เพราะว่าปลามันสุกมากแล้วนะคะตอนนี้ ใส่เลยเราเน้นผักเยอะๆนะคะดู ผักเป็นกะละมัง อ่ะใส่ไปเลยใส่น้ำด้วย เมนูนี้คือ สดน้ำคล่องคอเลยเนาะ โอ้เยอะมากเลยนะคะผักของเรา เดี๋ยวคลิปนี้เราทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า ได้ดู
กิน
<laughs> ได้ดูกินแน่นอนนะคะสำหรับ ครอบครัวตัวกลมนะคะ ครอบครัวช้างนะคะ โอ้หกหกหกถือไว้ อ่ะพอไป หลังจากที่ต้มปลาเรา เมนูแรกเสร็จไปแล้วเนาะตะกวางหับไอ้หรอเหนือ ใช่ไหมหมู
ครับ
เมนูที่สองคืออะไรครับ วันนี้พิเศษครับ วันนี้วันหยุดก็เลย อ่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่กินต้มเนาะ ลูกๆกินอะไรครับ
ปลา
ปลาอะไรครับ
ทอด ปลาทอดราดพริกครับ
นะคะ ตอนนี้เราตั้งกระทะแล้วนะคะ เมนูที่สองเป็นเมนูที่ หมูแบน
ชอบ
ชอบมากโปรดปรานมากเอ้า เดี๋ยวแม่จะทอดปลาก่อน หมูทำอะไรครับ
กำลังทำกะทิ
นี่นะคะ โอ้
โอ้ทำไมปลาตัวใหญ่จังเลย
โอ้ไปดูปลาครับ
โอ้ ปลาตัวใหญ่กว่ากระทะนะหมู ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวเราทอดก่อนครับหมูรีบตำ
เดี๋ยวก็ตัดไปตอนเสร็จเลยเนาะ ทอดเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ
ดูค่ะ
โอ้ สีจัดจ้านมากเลยนะคะ
ปลาราดของเราราดอะไรครับ
ราดพริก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 
เน้นพริกเลยนะเน้นพริก นี่คลิปนี้เราก็จะให้ชม เมนูก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะได้ชมแน่นอนกับ หมูแบรนด์
กิน
โอ้กรอบมากเลยนะคะ
ไปโอ้ ราดเลยบ่
มันจะราดเลยครับ
ชิมแล้วเหรอ
ชิมแล้วครับเฮ้ยยังไม่ชิม
อ่ะชิมไหม โอ้โห
ใช้ได้แล้วครับ
อะไรแล้วนะ ราดเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะราดแล้วนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน
ใช่
ใช่ แสดงว่าไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
หั่นผักชีมาไว้โรยแบบหมู
ผักชีผักชี
ผักชีในมือ
จีเซอร์เขียง
เขียงก็อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงล้างจานเดที่ล้างไว้นั่นแหละ
โอ้เอาราดแบบช่ำๆเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก
แดงเจเลยนะแม่
นั่นแหละราดพริก อ้าว วันนี้เราไปกินข้างนอกดีกว่าไหม
โอเค
เออเอาเดี๋ยววันนี้ตั้งก่อนตั้งเมนูก่อนเอาหมูหั่นผักชีโรยหน้าครับ
มานะคะ วิชา
บาดมือ
ไม่ใช่สิ อย่าลากไปทิ้ง
เอาลากไปไหน
ไว้เอาลากไว้
ลากไปไหนอะ
วางไว้ก่อน
ดูนะคะ ระวังมีดเด้อ โอ้ ระวังมีดไม่เอามือไปแตะเลย
โอ้ยมาสับเรืออะไรเขาหั่นแค่นิดเดียวพอมาใส่พอเป็นอันนี้เฉยๆนะโอ้ต้องใส่ขนาดนั้น
เขาใส่พอเป็นพิธี
แต่โรยหน้าเฉยๆจับดีๆไปเลย เออ โอ้ครอบครัวอะไรอย่างนี้หรอก โรยให้มันน่ากินหน่อย เออ
ไข่แดง
โอ้
น่าทานมากแล้วนะคะ เดี๋ยวตัก ต้มปลาด้วย
ปัดด้วยเด้อระวังแมงวันเข้า
เดี๋ยวมากินอาหารนะ
<laughs> คุณแม่เอาถาดมาทำอะไรเหรอคะนี่
เอาวะไปยกไปข้างนอก
อ่ะไปสิ เนี่ยใส่เนี่ย
เดี๋ยวปิดบันไดเลยแล้วฝากคลิปหน้า กับ ชิม
อ่ะหมู
ยังไงคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับในช่องครอบครัวตัวกลม
คลิปหน้า
คลิปหน้ากินได้เลยได้กินแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ ในช่อง ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ